ถามว่ารูปนกกับรูปกรงเนี่ยคนละรูปใช่ไหม แต่พอมันเกิดดับสืบเนื่องกันรวดเร็วเรารู้สึกเป็นรูปเดียวกันแล้วเป็นนกอยู่ในกรงนะเนี่ยจิตเองก็เกิดดับรวดเร็วจนเรารู้สึกว่าเป็นตัวเดียวกันมีอยู่ตัวเดียวแหละไม่มีอันอื่นหรอกนะเรามองไม่เห็นหรอกว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นแล้วดับไปดวงหนึ่งเกิดขึ้นแล้วดับไปมีช่องว่างเล็กๆมาคั่นนะถ้าภาวนาจะเห็นว่ามีช่องว่างเล็กๆมาคั่นเรียกว่าสันตติคือความสืบเนื่องเนี่ยขาดละ ตัวนี้ขึ้นวิปัสสนาแท้ๆละนะก่อนนั้นยังไม่ถึงวิปัสสนาแท้ๆนะสันตติยังไม่ขาดทีเดียว วิธีที่จะฝึกนะ อยู่ๆเราไปดูตัวจิตตรงๆไม่ได้ เราอาศัยดูเจตสิกบ้างอาศัยดูอายตนะบ้างนะเพราะอะไรเพราะจิตเนี่ยเกิดร่วมกับเจตสิก จิตเกิดตามอายตนะนะไม่ได้เกิดลอยๆไม่มีอายตนะแล้วเกิดได้ก็ไม่ใช่ ไม่มีเจตสิกแล้วเกิดได้ก็ไม่ใช่จิตจะเกิดร่วมกับเจตสิกเสมอจิตจะเกิดโดยอาศัยอายตนะเสมอนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราภาวนาเราอยากเห็นความเกิดดับของจิตเนี่ยอาศัยการรู้เจตสิก เราจะค่อยๆสังเกตไปจิตที่มีความสุขนะมันก็เป็นแบบหนึ่ง เวลามีความสุขเกิดขึ้นเรารู้ทันเราจะเห็นว่าความสุขสลายตัวไปเป็นจิตที่เฉยๆนะตอนแรกเรายังรู้สึกว่าจิตมีดวงเดียวแต่ตะกี้นี้สุขตอนนี้เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวจิตก็ทุกข์นะแล้วเดี๋ยวเฉยๆนะเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลงนะโลภขึ้นมาแล้วก็เฉยๆโกรธแล้วก็เฉยๆหลงไปแล้วก็เฉยๆฟุ้งซ่านพอรู้ทันก็เฉยๆหดหู่พอรู้ทันแล้วมันก็เฉยๆนะมันจะไม่ใช่อันเดียวกันตลอด เราจะเริ่มเห็นว่า จิตที่สุขนะก็เป็นอันหนึ่ง จิตที่เฉยๆก็เป็นอันหนึ่งจิตที่ทุกข์ก็เป็นอันหนึ่งจิตที่เฉยๆก็เป็นอันหนึ่งนะจิตที่โลภก็เป็นอันหนึ่งจิตที่ไม่โลภเป็นอีกอันหนึ่งมันเกิดดับพร้อมกับเจตสิกเพราะฉะนั้นหัดรู้ไปนะจิตใจมีความสุขขึ้นมาก็รู้จิตใจมีความทุกข์ขึ้นมาก็รู้นะเฝ้ารู้อย่างนี้นานๆมันจะเห็นเลยว่าจิตก็เกิดดับได้ แต่ถ้าจะดูให้เร็วขึ้นเร็วกว่านั้นนะดูที่อายตนะ จิตเกิดดับอย่างรวดเร็วเลยทางอายตนะนะ หลวงพ่อว่าง่ายบางคนอาจจะว่ายากถ้ารู้สึกยากก็ดูเจตสิกไปนะดูสุขดูทุกข์จิตสุขจิตทุกข์จิตโลภจิตโกรธจิตหลงอะไรอย่างนี้ดูไปเรื่อยเราจะเห็นว่าจิตนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เดี๋ยวสุขเดี๋ยวไม่สุขนะเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวไม่ทุกข์อะไรเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเฝ้าดูอย่างเนี้ยเราจะเห็นว่าจิตมันไม่เที่ยงนะ หรือถ้าดูตามอายตนะเราจะเห็นว่าเดี๋ยวจิตก็วิ่งไปดูเดี๋ยวจิตก็วิ่งไปฟังเดี๋ยวจิตก็วิ่งไปคิด พวกเราที่เรียนกับหลวงพ่อมานานๆแล้วเห็นไหม เดี๋ยวจิตวิ่งไปดูเดี๋ยวจิตวิ่งไปฟังเดี๋ยวจิตวิ่งไปคิดใครเห็นตรงนี้ยกมือให้ดูหน่อยสิมีไหม นะ มีไหมมีไหมเล่นยกอยู่อย่างนี้ใครจะไปเห็นวะหลวงพ่อไม่ใช่ไส้เดือนนะ เอาลงได้นะ ถ้าเราเฝ้ารู้ไปนะเราจะเห็นว่ามันเกิดดับอยู่ทางอายตนะนะแต่เราหัดใหม่ๆเนี่ยเรายังสำคัญผิดอยู่สัญญายังหลอกลวงเราอยู่สัญญาลวงเราว่าจิตมีอยู่ดวงเดียวจิตนี้เดี๋ยววิ่งไปที่ตาแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปที่หูแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปคิดนะวิ่งไปทางใจแล้วก็วิ่งกลับมาจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ถ้าเราฝึกสติของเราจนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเราจะเห็นว่าจิตที่ไปดูนะก็เป็นดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดที่ตาดับที่ตาจิตที่ไปฟังนะก็เป็นอีกดวงหนึ่งนะเกิดที่หูแล้วก็ดับที่หูจิตที่ทำงานทางใจก็เป็นอีกพวกหนึ่งนะไม่ใช่จิตชนิดเดียวกับที่เกิดที่ตาที่หูเราเป็นคนละดวงกัน แต่ใหม่ๆยังไม่เป็นอย่างนั้นใหม่ๆรู้สึกว่าจิตมีดวงเดียว จิตเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปทางตาพอเรารู้ว่าจิตหลงไปทางตาเราจะไปดึงคืนมา รู้สึกไหมหัดใหม่ๆมันจะไปดึงคืนมานะ จิตเราหนีไปทางตาแล้วไปดึงคืนมาจิตหนีไปฟังนี่รู้ทันแล้วก็ดึงคืนมาจิตหนีไปคิดรู้ทันแล้วก็ดึงคืนมาเราคิดว่าจิตมีดวงเดียว เห็นว่าจิตนี้เหมือนแมงมุมนะวิ่งไปในทิศทางต่างๆข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็วิ่งกลับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะจริงๆจิตไม่ได้เหมือนแมงมุมหรอกจิตเกิดตรงไหนจิตดับตรงนั้นนะแต่ว่าหัดใหม่ๆยังเห็นว่าจิตไม่เกิดดับ แต่ถ้าเราฝึกไปนานๆนะเราเห็นว่าจิตที่เกิดที่ตานะเกิดแล้วก็ดับที่ตาเกิดที่หูก็ดับที่หูเกิดที่ใจก็ดับที่ใจเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นนะถ้าดับอย่างนี้เราจะเห็นแล้วจิตที่เกิดที่ตานะก็ดวงหนึ่งนะจิตที่เกิดที่ใจก็อีกดวงหนึ่ง จิตที่เกิดที่หูก็ดวงหนึ่งจิตที่เกิดที่ใจก็อีกดวงหนึ่งคนละอันกันมีช่องว่างเล็กๆมาคั่นอยู่นะมีช่องว่างมาคั่นนะไม่ใช่อันเดียวกันหรอกตรงที่เราสามารถเห็นว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปดวงหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเรียกว่าสันตติคือความสืบเนื่องเนี่ยขาดลงแล้ว มันจำเป็นยังไงที่จะภาวนาจนสันตติขาด ถ้าสันตติขาดได้มันจะเห็นว่าตัวตนถาวรนั้นไม่มีคำว่าอัตตาอัตตาที่พวกเราเรียกอัตตานั้นแปลว่าตัวตนถาวรนะอย่างบางคนรู้สึกเซลล์จัดขึ้นมาเป็นระยะระยะรู้สึกกูเก่งกูเก่งไอ้นี่ไม่ใช่อัตตาหรอกอันนี้เรียกว่ามานะ มานะว่ากูเก่งกูเก่งนะเป็นคนละตัวกัน นะส่วนอัตตานั้นไม่มีมานะนั้นมีนะมีเหตุก็เกิดขึ้นมาอัตตานั้นไม่มีอยู่เพราะสิ่งทั้งหลายนั้นนะเกิดแล้วดับทั้งสิ้นไม่มีเลยสิ่งใดที่เกิดแล้วไม่ดับนะ ร่างกายที่หายใจออกเกิดแล้วก็ดับร่างกายที่หายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับใช่ไหม จิตที่สุขที่ทุกข์จิตที่เฉยๆเกิดแล้วก็ดับร่างกายที่สุขร่างกายที่ทุกข์เกิดแล้วก็ดับนะจิตที่โลภที่โกรธที่หลงเกิดแล้วก็ดับนี่มีแต่เกิดแล้วก็ดับการที่เราเห็นว่าอันหนึ่งไม่ใช่อันหนึ่งอันหนึ่งไม่ใช่อันหนึ่งเนี่ยมันจะสะท้อนให้เราเห็นว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนถาวร นะเพราะฉะนั้นการที่เราต้องคอยรู้จนกระทั่งรู้ถึงความเกิดดับของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเนี่ยเพื่อวันหนึ่งเราจะล้างความเห็นผิดว่ามีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนถาวร ทุกวันนี้เรารู้สึกในนี้มีเราอยู่คนหนึ่งนะเหมือนเราเห็นหลอดไฟเนี่ยเปล่งแสงสว่างอยู่ตลอดเวลาแสงสว่างนี้ถาวร นะยังไม่ดับเลยนะที่ทั้งที่มันเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะอาศัยสัญญามาหลอกลวงเราเราก็คิดว่ามันยังอยู่มันจำแสงเก่าได้ต่อกับแสงใหม่ได้มันจำเอานะ จิตนี้ก็เหมือนกันนะมันเกิดดับตลอดเวลาแต่อาศัยความจำนะเราก็เลยคิดว่าเป็นตัวเก่า สัญญานี่แหละเป็นตัวหลอกลวงนะเป็นตัวหลอกลวงปิดกั้นปัญญาไม่ให้เกิดขึ้นมานะแล้วเรามีสติคอยรู้ลงไปจิตดวงนี้เกิดแล้วก็ดับจิตโลภเกิดแล้วก็ดับเป็นจิตที่ไม่โลภจิตไม่โลภเกิดแล้วก็ดับนะ เนี่ยหายไปก็อาจจะกลายเป็นจิตหลงนะหรือจิตหลงเกิดแล้วดับไปอาจจะเป็นจิตหลงอีกทีนึงแล้วก็เป็นจิตที่มีโทสะ หมุนอยู่อย่างนี้หมุนไปเรื่อยเฝ้ารู้อย่างนี้นะเฝ้ารู้ไปเรื่อยดูความเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวที่ตาเดี๋ยวที่หูเดี๋ยวที่ใจเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายดูความเปลี่ยนแปลงนี้เรื่อยๆเพื่อวันหนึ่งจะเห็นความจริงว่า จิตนั้นเกิดแล้วก็ดับไปนะจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะไม่ได้สอนว่าจิตเป็นอัตตาถ้าเห็นว่าจิตเป็นอัตตาเนี่ยไม่ใช่ชาวพุทธแท้ๆหรอกนะมันเป็นธรรมะของฮินดูของพราหมณ์ที่เขามีมาก่อนพระพุทธเจ้าซะด้วยซ้ำไปของพราหมณ์เนี่ยนะมีอัตตามีอาตมันนะพระพุทธเจ้าท่านเห็นว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนถาวร เมื่อไม่มีตัวตนถาวรเรียกว่ามันไม่มีตัวเราไม่มีตัวเราแล้วอะไรทุกข์ล่ะกายมันทุกข์ใจมันทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์นะ ร่างกายทุกข์แล้วเราไปเดือดร้อนอะไรด้วยใจมันทุกข์แล้วเราไปเดือดร้อนอะไรด้วยนะอย่างคราวหนึ่งหลวงพ่อไปกราบหลวงปู่สิมนะท่านไปกับเพื่อน ท่านพานั่งขัดสมาธิเพชร นั่งอยู่นานเลยท่านเทศจนจบนะเหลือคนนั่งขัดสมาธิเพชรได้2 คนมีหลวงพ่อกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง เสร็จแล้วหลวงปู่ถามว่านั่งแล้วเป็นยังไง เพื่อนหลวงพ่อก็กราบเรียนท่านว่าเมื่อยขาครับปวดขา หลวงปู่ถามว่าขามันบอกว่าปวดเหรอ เห็นไหมความจริงท่านสอนให้แยกธาตุแยกขันธ์แล้วสอนให้เดินปัญญาขาก็ส่วนขานะความปวดก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งจิตที่ไปรู้ความปวดก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะนี่ถ้ายังไม่เข้าใจเราก็เรียกขาของเราปวดนะถ้าเราภาวนาเป็นเราจะเห็นว่าขาอยู่ส่วนขานะความปวดอยู่ส่วนความปวดมันคนละขันธ์กันจิตที่เป็นคนไปรู้ก็เป็นอีกขันธ์หนึ่งคนละตัวกันขาก็ไม่ได้ปวดจิตก็ไม่ได้ปวดนะความปวดเป็นสิ่งที่แทรกเข้ามาอยู่ในขาเท่านั้นเองนะเนี่ยค่อยๆรู้ไปมันจะมีความทุกข์ความทุกข์ยังมีอยู่แต่ว่าไม่มีคนที่เป็นทุกข์นะขันธ์มันเป็นทุกข์อย่างขามันปวดนะแต่ว่าไม่ใช่เราปวดหรอกไม่มีเราปวดนะ ขามันแก่ขาไอ้ร่างกายมันแก่มันเจ็บมันตายไม่ใช่เราแก่เราเจ็บเราตาย เวทนาคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์นะมันก็สุขทุกข์ของมันไปเรื่อยๆไม่ใช่เราสุขเราทุกข์แต่เวทนามันสุขมันทุกข์ สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วนะสังขารมันก็ปรุงของมันไปเรื่อยๆไม่ใช่เราดีเราชั่ว นะจิตก็เกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไปเรื่อยไม่ใช่ตัวเราที่มีอยู่ถาวรนะฝึกไปอย่างนี้นะวันหนึ่งก็ล้างความเห็นผิดว่ามีตัวตนถาวรได้ ในพระไตรปิฎกพูดถึง ท่านผู้บรรลุพระโสดาบันนะอย่างพระปัญจวัคคีย์พอได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วนะพระปัญจวัคคีย์มีดวงตาเห็นธรรม คือเห็นความจริงว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงดับไปเป็นธรรมดาอะไรเกิดขึ้นเป็นธรรมดาขันธ์ทั้งห้าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอะไรดับไปเป็นธรรมดา ขันธ์ทั้งห้าดับไปเป็นธรรมดานี่แต่ขันธ์เกิดแล้วก็ขันธ์ดับ การที่ท่านเห็นว่าขันธ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาแล้วดับทั้งสิ้นนั้นสะท้อนให้เห็นว่าท่านแจ่มแจ้งแล้วว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนถาวรไม่มีอัตตาตัวตนนะ